นี่ครับ ครับสวัสดีครับผม นี่ครับ อ่ะ พ่อลุงกับไปป่ะครับผม
ไปน้ำเขาป่ะเนี่ย
ครับ นางยักษ์ ได้ใช่ไหม ผมไล่ได้แค่นี้นะพี่น้อง
เหมือนเดิม จะเอาเวลาไหนไปนอนปกติก็นอนตี 4ตี 5อยู่แล้ว
ปั้นมัวแต่ปั้นศิลปินอยู่นะตอนนี้มาแล้ว
เอาช่วงนี้คือหมิวเราก็ต้องเป็นกระบวนการของการตีร้อนๆเป็นคิวมิวมิวเราต้องมิว มิวไปก่อนตีให้มันติด
นี่คือ นักปั้นมือทอง
มันมีกรรมวิธีการในการปั้นมีกระบวนการปั้นกระบวนการของมันที่เราคิดว่า เราทำแบบนี้อะไรประมาณนี้ แล้วไล่ไปทีละที ใจจริงเราก็มองไว้ของวันแรก วันแรกว่าคนเราต้องมาวันแรก วันแรก ก็มา นี่ถามใครก็ได้ถามนิกกี้นี่นั่งอยู่ข้างกันนิกกี้ นิกกี้มาเอามาพูดให้ฟังหน่อยว่า วันแรกที่น้องหมิวทักมาแล้วนั่งอยู่ข้างๆกัน
ผมเป็นคนทำวิดีโอตอนนั้นแหละ
นี่คือคนทำวิดีโอ
กันแบบ ให้แฟนๆลุ้นกันว่านี่คือเสียงใคร
ครั้งแรกเปิดในรถตั้งแต่ฟังวันแรกเลย
ครับ
ผมก็ทำนายทายไว้ว่าน้องนี้ มาแน่
คือแกทักมาแล้วทักมานานแล้วด้วย แล้วขอ cover เพลงน้องอุ๋งอิ๋งด้วย
ครับ นี่เห็นไหมที่ว่าเขาได้ มีข้อความนี้เนี่ยเรียกเกตนังแกส่งคลิปมาใช่ไหม อันนี้ตั้งแต่วันที่ 21 กรกฎาคมนะ
ง่ายกว่า
ไปแล้วน้องไปแล้ว
บ๊ายบายครับพ่อเอกบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับพ่อเอก
นี่แหละครับน้องกำลังขึ้นเครื่องแล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
พี่พีช ขอบคุณ เอาผู้บ่าวญี่ปุ่นมาฝากด้วยนะพ่อลูก
ไม่เขาจะชอบไทยไทยแต่ผู้เบา
พ่อลูก